คนที่คุณต้องเจอในชีวิต 1 คนที่คอยดูถูกคุณ 2 คนที่หักหลังคุณ 3 คนที่หวังผลประโยชน์จากคุณ 4 คนที่คดโกงคุณ 5 คนที่เอาเปรียบคุณ 6 มิตรแท้ของคุณ 7 คนที่จริงใจกับคุณ 8 คนที่ช่วยเหลือคุณ 9 คนที่เชื่อใจคุณ 10 คนที่ไว้ใจได้ 11 คนที่ซื่อตรง 12 คนที่เฉยๆ 13 คนกลาง 14 คนที่เอาดีเข้าตัว 15 คนที่เสแสร้งแกล้งรัก 16 คนขี้อิจฉา 17 คนที่ว่าร้าย 18 คนที่นินทา 19 คนที่สอพลอ แล้วก็ 20 คนที่ดูถูกคุณ ชีวิตเราก็ต้องเจอวนๆซ้ำๆอยู่อย่างเงี้ยครับ คนที่ดูถูกคุณ ก็จะมาหักหลังคุณ แล้วก็มาหวังผลประโยชน์จากคุณ แล้วก็มาคดโกงคุณ แล้วก็มาเอาเปรียบคุณ ก็จะวนๆอยู่อย่างเงี้ยครับ ชีวิตคนเราที่ต้องเจอ มันเป็นสิ่งที่ต้องเจอในชีวิตครับ เราหลีกหนีไม่พ้นคนเหล่านี้ ทุกคนก็ต้องเจอ สิ่งที่เราทำได้ก็คือทำใจยอมรับมัน ทำตัวเราให้ดีก็พอแล้ว